สวัสดีครับ จากเกมนี้นะครับเป็นการเก็บกระทงนะครับ โดยสร้างจากโปรแกรม Flash นะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างเกมลักษณะเดียวกันนี้นะครับ แต่ไปสร้างจากโปรแกรม Construct ทู เราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ไปที่เมนูไฟล์เลือก New New Empty Project นะครับ กด Open ขึ้นมา จากนั้นก็ไปกำหนด Layout Size นะครับ หนึ่งพัน คอมมา หกร้อย นะครับ จากนั้นไปที่ Project Property กดที่ View แล้วก็กำหนดเป็น หนึ่งพัน คอมมา หกร้อย เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ทำการปรับ Layout นะครับ ให้พอดีในการทำงานของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ในฝั่ง Layer ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า บี จี เสร็จแล้วก็ทำการคลิกขวา Insert New Object ขึ้นมา ไปที่ Sprite ตั้งชื่อว่า บี จี กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วทำการไปโหลดภาพ บี จี ของเราเข้ามานะครับ แล้วก็ปิดไปนะฮะ ทีนี้ Position นะครับ ห้าร้อย คอมมา สามร้อย กด Enter นะครับ เพื่อให้อยู่ตรงกลาง Stage หรือว่าตรงกลาง Layout ของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการล็อก Background ไว้ แล้วทำการเพิ่ม Layer ขึ้นมานะครับ Layer นี้ก็ตั้งชื่อว่า Layer Game ทีนี้เราก็จะทำการสร้าง Object ขึ้นมาอีก สาม ตัวนะครับ Insert New Object Sprite นะครับ เราสร้างตัว Player ขึ้นมาก่อนนะครับ กดปุ่ม Insert แล้วก็ไปโหลดตัว Hero หรือว่าตัว Player ของเราเข้ามา เรียบร้อยนะครับ คลิกขวา Insert New Object Sprite นะครับ ทีนี้ก็ไปสร้างเรือนะครับ บี โอ เอ ที ของเรา Boat กดปุ่ม Insert แล้วก็ไปโหลดภาพเรือนะครับ เข้ามาในโปรเจกต์ของเรา คลิกขวา Insert New Object Sprite นะครับ Item กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพกระทงของเราเข้ามานะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ทีนี้เมื่อได้ครบแล้วนะครับเราก็อาจจะมีการย่อปรับขนาดให้เหมาะสมก่อนนะครับ Player ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการใส่ behavior ให้กับ Object แต่ละตัวนะครับ โดยนะครับ ในส่วนของกระทงนี้นะครับ เราก็ไปที่ behavior บวกนะครับ จากนั้นนะครับมาเลือก behavior ที่ชื่อว่า bullet นะครับ เป็นกระสุน กด add เข้าไป แล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้เรือไปที่ behavior กดบวก แล้วก็เลือกเป็น bullet เหมือนกันนะครับ กด add ปิดลงไปนะครับ ส่วน player ตรงนี้นะครับ ใส่ behavior เข้าไป กดบวก แล้วก็ให้เป็น แปด direction นะครับ กด add เข้าไป แล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาจัดการปรับแต่ง behavior แต่ละอย่างนะครับ อย่างเช่นตัว player นี้นะครับ ก็จะมี property อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ set angle ตัวนี้นะครับ ให้มาที่ set angle นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น no นะครับ ถ้าเราไม่เลือกตรงนี้ให้เป็น no นะครับ เวลาเราทำการเลื่อนตัว player มันก็จะหมุนไปหมุนมาตีลังกานะครับ ซึ่งมันจะไม่ถูกต้องในการทำงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ตอบเป็น no นั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของกระทงนะครับ set angle ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น no เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ set angle ให้เป็น no อีกเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราเซตค่าทั้ง สาม เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการย้ายนะครับกระทงและเรือออกจาก Layout นะครับ เอาไว้ข้างล่างหรือข้างบนด้านข้างได้หมดนะครับ ไว้ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ให้ปรากฏอยู่ใน Layout นะครับ จากนั้นเราก็จะไปกำหนดคำสั่งที่ Event Sheet กันนะครับ มาที่ Event Sheet มาที่ Add Event นะครับ ไปที่ System Next นะครับ จากนั้นมาที่ Every X Second กด Next นะครับ แล้วก็เลือก สอง วินาที Done จากนั้นไปที่ Add Action แล้วก็ System Next แล้วก็ไปที่ Create Object Next Click to Shoot นะครับ ในที่นี้เราจะให้เรือเข้ามาก่อนนะครับ ไปที่ Boat กดโอเค เสร็จแล้ว layer ตรงนี้ก็คือ layer หนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้ x เราจะให้ปรากฏตรงไหนนะครับ เราก็จะปรากฏฝั่งขวามือสุดของจอซึ่งมีความกว้าง หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ x ว่า หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ จากนั้น y นะครับ เราก็จะทำการสุ่มค่านะครับ สุ่มค่าเท่าไหร่คลิก done ไปก่อนนะครับ เรามาดูขนาดนะครับ y เราก็จะให้สุ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปจนถึงตรงนี้นะครับ ห้าร้อย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมา พิมพ์ int นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด พิมพ์ random นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วในวงเล็บของ random นะครับ เราก็สุ่มลงไปเลยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมมาไปจนถึง ห้าร้อย นะครับ done ทีนี้นะครับ ธรรมชาติของ behavior แบบ bullet นั้นนะครับ มันจะทำการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวามือ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรือเข้ามาแล้วเราจะต้องทำการปรับทิศทางใหม่นะครับ ให้วิ่งมาทางซ้าย เพราะฉะนั้นก็จะมาที่ boat กด next นะครับ แล้วไปที่ set angle of motion next แล้วก็พิมพ์ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ คลิกที่ done เรือก็จะวิ่งมาทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวรันรันทดสอบดูนะครับทุกๆสองวินาทีไหมครับเรือก็จะวิ่งครับ ทีนี้วิ่งเร็ววิ่งช้านะครับ เราก็จะมากำหนดค่ากันต่อนะครับ add action เข้าไปอีก เสร็จแล้วมาที่ boat กด next นะครับ แล้วมาที่ bullet set speed ตรงนี้นะครับ กด next จากนั้นก็พิมพ์ shoot เราจะให้สุ่มความเร็วนั่นเองนะครับ shoot ความเร็วช้าก็ตั้งแต่ หนึ่งร้อย นะครับ สองร้อย คอมมา สามร้อย อย่างนี้นะครับ แล้วแต่ว่าจะสุ่มได้ค่าไหนนะครับ done รันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเรือเข้ามาบางครั้งก็เข้ามาเร็ว บางครั้งก็แล่นช้าๆนะครับ แล้วแต่ว่าจะสุ่มได้ครับแค่ไหนนั่นเองนะครับ เอาละเมื่อเราได้เรือแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำกับกระทงบ้างนะครับ เราก็ add action เลยนะครับ create object นะแล้วก็มาเลือกกระทงก็คือ item layer หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ x ก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้า สิบ y ก็สุ่มเหมือนกันนะครับ ก็คือ int วงเล็บเปิดปิด random วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ช่วงว่าเราจะให้สุ่มตั้งแต่ไหนไปถึงไหนก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมมามาจนถึง สี่ร้อย ก็แล้วกันนะครับ done เรือก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มใหม่นะครับ สุ่มถึงเลข สี่ร้อย ก็พอนะครับ done อ่าทีนี้เมื่อกระทงเข้ามาก็ทำเหมือนกับเรือนะครับ มีการ set speed แล้วก็มาที่ item กด next มาที่ set speed นะครับ แล้วก็เลือก shoot วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ระบุตัวเลขความเร็วนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะช้ากว่าเรือก็ได้นะครับก็จะมีทั้ง แปดสิบ คอมมา มีทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คอมมา มีทั้ง สองร้อยอ่ะประมาณนี้นะครับ คลิกที่ done เมื่อสุ่มความเร็วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเซตองศาด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น bullet เหมือนกันนะครับ เราก็มาที่ item next แล้วก็มาที่ set angle of motion กด next นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลบหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง done นะครับ อ่ะ run ทดสอบ layout ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องเห็นทั้งเรือและก็เห็นกระทงลอยน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำโค้ดในส่วนของ Player นี้นะครับ ชนเรือแล้วก็ชนกระทงทำอย่างไรนะครับอ่าเราก็มา add event เลยนะครับ ก็มากำหนดว่า player next นะครับ การชนของ Construct ทู นั้นจะใช้คำสั่ง on collision with another object นะครับ next แล้วก็มาเลือกว่าชนอะไรนะครับ player ชน item ก่อนนะครับ กดปุ่มโอเค done แล้วเราก็จะให้กระทงหายไป แล้วก็มาที่ add action แล้วก็เลือก item next แล้วก็ให้ item หายไปก็คือ destroy done นะครับ ทีนี้ถ้านะครับ player ชนเรือบ้างนะครับ เราก็มา add event อีก player next แล้วก็เลือก on collision with another object นะครับ แล้วก็ shoot มาเลือกเรือครับทีนี้กดโอเค done นะครับ ถ้าชนเรือแล้วให้ทำอย่างไรนะครับ เราก็ add action นะครับ แล้วก็ให้ player Set position นะครับทีนี้เราจะเซตตำแหน่งก็คือให้ player นั้นไปเริ่มต้นใหม่ที่เดิมนะครับ กด next นะครับ เสร็จแล้วก็ระบุตำแหน่ง x และ y ของ player นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอาจจะยังไม่ทราบว่าตำแหน่งเริ่มต้นอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกที่ Done ไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาที่ layout นะครับ เราก็มากำหนดว่าตำแหน่งเริ่มต้นนะครับของ player เราจะให้อยู่ตรงไหนนะครับอ่าสมมติว่าให้อยู่ประมาณนี้ หรือเราจะกำหนดตัวเลขกลมๆลงไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ position ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น สองร้อยสามสิบเก้า นะครับ พิมพ์ตัวเลขเป็น สองร้อย แล้วก็ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก็พิมพ์ลงเป็น ห้าร้อย กด enter อ่าประมาณนี้นะครับส่วนว่านี่คือประมาณค่าเริ่มต้นที่เราต้องการนะครับ เราก็จำตัวเลขไว้ว่า x สองร้อย y ห้าร้อย นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่คำสั่งตรงนี้นะครับอ่าเราก็บอกว่า x คือ สองร้อย y คือ ห้าร้อย คลิกที่ done นะครับ ทีนี้เราก็จะมารันทดสอบดูนะครับ run layout นะครับ ทีนี้ถ้า player ชนกับกระทง กระทงก็จะหายไปนะครับ เราก็จะให้เป็นสกอร์หรือให้คะแนนนะครับ แต่ถ้าไปชนกับเรือนะครับอ่าก็จะมาที่จุดเริ่มต้น แล้วก็จะต้องมานะครับ เคลื่อนที่หรือว่าต้องมาเล่นใหม่นั่นเองอ่าแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาชนกระทงเขาก็จะได้คะแนนนะครับ เราก็ไปทำในส่วนของคะแนนนั่นเอง นี่คือวิธีการทำเกมเก็บกระทงง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Construct ทู นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ